เวนส์เดย์เราอยู่ในห้องทำงานของครูใหญ่ตามลำพัง สุดยอดไปเลย โอ้ดูนั่นสิ ขนมบนโต๊ะของครูนะ เอาสักหน่อยดีไหม เธอไม่สังเกตเห็นมันหรอก โอ้สุดยอด ฉันจะเป็นแวมไพร์ อร่อยจัง ฮ่า กลัวไหม ดีจัง
Oh.
โอ้ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่านะ มาทำให้เธอสวยขึ้นดีกว่า เราจะวาดเขี้ยว ใช่ มีรอยแผลด้วย และก็โบน่ารัก ดูสิ ดีจังเลย ฮะ ตลกมาก โอ้ อย่าทำเสียงนะ
Okay.
ดูเหมือนครูจะมาแล้ว แล้วทำไมโหลขนมถึงเปิดอยู่ มีคนแอบเข้ามาในนี้ และทำมันเละเทะไปหมดเลย ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำลายภาพเหมือนที่ดีที่สุดของฉัน ฮ่า จับได้แล้ว พวกเธอต้องถูกลงโทษ นี่ เวนส์เดย์ทำยังไงดี เราต้องซ่อนแล้ว
Oh.
อาจจะมีห้องลับอยู่ในล็อกเกอร์ ว้าว ในนี้มีขนมเพียบเลยอะ ฉันต้องการสกิทเทิลส์ มันเป็นลูกกวาดที่อร่อยมากๆ มาลองกันเถอะ ดีจังเลย จะซ่อนที่ไหนดีนะ
What?
อินิด เร็วเข้าหยุดกินนะ พอเธอเห็นขนมก็ลืมทุกอย่าง เธอต้องหาที่ซ่อน
Okay.
อ๋อจริงด้วย ขอบคุณนะเวนส์เดย์ โอ้ รู้แล้วเอ้ยในนี้เหม็นมากอะ
Oh.
แต่ว่ายังมีถุงขยะขนาดใหญ่อยู่ใกล้ๆไม่มีใครหาฉันเจอในนี้หรอก
All right, all right.
Okay.
แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย ไม่มีใครหาเจอแน่ฮะเย้ เอาล่ะ
Okay.
ฉันว่ามันดีมาก
Yes!
เวนส์เดย์เฮ้ย
Oh.
เป็นที่ที่ดีมากนะ แต่ฉันมีไอเดียที่ดีกว่า ฉันเจอเทปแล้ว ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง เราต้องใช้บันได ไอเดียนี้คืออัจฉริยะมาก ใช่ ฉันต้องขึ้นไปสูงๆ และใช้เทปพันตัวเองกับเพดาน ครูใหญ่ต้องไม่เงยมองข้างบนแน่นอน โอ้ เฮ้อ รกจังเลย เอาออกไปให้หมดเลยนะ สาวๆ พวกเธออยู่ที่ไหนกัน ฉันรู้ว่าพวกเธออยู่ในล็อกเกอร์ ไม่มีใครอยู่ที่นี่ เฮ้ย ฉันคิดผิด ฉันเหงื่อออกแล้วเนี่ย ต้องเช็ดหน้าสักหน่อย และสั่งน้ำมูกด้วย ใช่ คงไม่เป็นไรใช่ไหม
Hmm.
ครูใหญ่ไปหรือยังอะ ฮะไม่นะ ไม่น่าออกไปเลยอะ มันคืออะไรเนี่ย แย่ อะไร เสียงมาจากไหน ชัดเลย เธออยู่นั่นเองอีนิด เฮ้ย ไม่ต้องซ่อนเลยออกมานะ หนูไม่ได้อยู่ในนี้ ตลกมาก ฉันเจอเธอแล้ว บอกมาว่าเพื่อนเธออยู่ที่ไหน
Okay.
Wednesday Wednesday ลงมาซะ น่าอายจังเลยอะ พวกเธอกล้าดียังไงถึงทำแบบนี้ ฮะ ขอโทษค่ะ คุณครู แต่ตอนนี้เราต้องจับครูไว้เฮ้ เวนส์เดย์เห็นกันเลย เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน พวกเธอหนีอีกแล้ว ไม่เป็นไร เวนส์เดย์เราอยู่ในห้องเรียนชีวะ โห ดูสิว่ามันน่ารักแค่ไหน ไง ฉันชื่ออินิดนะ แล้วเธอชื่ออะไร ฉันชอบเธอจังเลย มาเป็นเพื่อนกันไหม หวัดดีหนูน้อย มาแกล้งอินิดกันไหม ถ้างั้นก็มาทำกันเลย บู ฉันกลัวหนูเวนส์เดย์เอามันออกไปนะ
Oh.
เดี๋ยว ฉันเจอที่ดีๆแล้วที่ซ่อนตัวจากครูใหญ่ ฉันจะปลอมตัวเป็นต้นไม้ แล้วเธอจะไม่สังเกตเห็นฉันท่ามกลางพุ่มไม้สูงๆ สวยจังเลย มีใบไม้ด้วย และตอนนี้ฉันจะรวมเข้ากับธรรมชาติ การแกล้งสำเร็จ ฉันชอบโครงกระดูกนี้จัง ฉันต้องการสิ่งนี้ในห้องฉัน หวังว่ามันจะช่วยฉันซ่อนตัวจากครูใหญ่ได้ วิธีการก็คือฉันต้องสวมชุดดำ และติดกระดูกเข้ากับชุด ฉันได้ยินว่าพวกเธออยู่ที่นี่ โอ้ หนู ฉันคิดว่าสาวๆอาจจะไม่อยู่ก็ได้นะ แต่ว่าต้องรดน้ำต้นไม้สักหน่อย ไม่ได้รดน้ำมานานแล้ว อะอะไรกันเนี่ย ครูใหญ่กำลังอาบน้ำให้ฉันนะ โอ้
Okay.
ออกมาออกมา เธอถูกจับได้แล้ว ห้ามหนีไปอีกนะ ใจเย็นค่ะ โอ้โครงกระดูกกำลังคุยกับฉันงั้นเหรอ ฮะ ไม่นะ ไม่ต้องห่วงค่ะหนูเองเวนส์เดย์ ฮะ ฮะตลกจังเลยอะ ฮะ ใช่โอ้ ตลกมากเลยนะ กลับมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย เราอยู่ในยิมเวนส์เดย์ ว้าว ดูนั่นสิ เดี๋ยวฉันจะแสดงบทเรียนให้ดูนะ เอาล่ะมันดูกัน โอ๊ยมือฉันน่ะ
What?
อย่าร้องไห้ แค่ต้องชกให้แรงขึ้น นี่แน่ โอ้บ้าไปแล้วเก่งมากเวนส์เดย์ แต่อย่าชกใครอีกนะ โอ้ ฉันเจอเสือโยคะ นึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วว่าจะซ่อนยังไง ฉันจะปูเสื่อแล้วก็ห่อตัวเองไว้ข้างใน
Okay.
ใช่แล้วแบบนี้แหละ สุดยอดเลย
Oh.
โอ้เดี๋ยวฉันลืมคิดเรื่องขาไปเลยอะ เฮ้อความคิดของเธอไม่เข้าท่า โอ๊ย เดี๋ยวนะต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันก็ต้องคิดเหมือนกัน ไอเดีย ฉันชอบกระสอบทรายสีดำอันนี้ ฉันสามารถเข้าไปข้างในได้ ดีมาก แบบนี้ครูใหญ่ต้องไม่เห็นแน่ๆ เวนส์เดย์ อยู่ในนั้นหรือเปล่า แล้วฉันจะซ่อนที่ไหนนะ อาจจะเป็นในนี้ตะกร้าลูกบอล อาฮ่าจับได้แล้ว
Oh.
ไหนไหนไหน มาดูกันว่าใครซ่อนอยู่ในนี้ตะกร้าลูกบอล โอ้ไม่นะฮะ
What?
เวนส์เดย์ฉันถูกเจอแล้ว แน่นอนฉันเจอเธอแล้ว โอ้ ฉันได้ยินเสียงบางคน เวนส์เดย์ โอ้ไม่นะ จับได้แล้ว ฉันเจอพวกเธออีกครั้งหนึ่งสาวๆ พวกเธอหนีไปไม่ได้หรอก นี่ กลับมานะ ฮะ นี่คือห้องเรียนวิชาเคมี
Oh.
มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยอะ อุ๊ย จะพังไหม แล้วนี่คืออะไรอะ Wednesday บนโต๊ะมีสารแปลกๆมากมายเลย มีกล้องจุลทรรศน์และก็สารอันตราย เธอสามารถปรุงยาได้อะ ว้าว
All right, all right.
สวมแว่นตานิรภัย
Okay.
และนี่คือคำแนะนำอาฮ่าเข้าใจแล้ว ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มจากสีแดง เป็นไงเป็นไงโว้ว โอ้ อีนิด เงียบเงียบ เดี๋ยวครูก็ได้ยินหรอก เช็ดหน้าเช็ดตาแล้วรีบซ่อนเร็วๆ
Thank you.
Oh my.
ลืมไปแล้วเหรอว่าครูใหญ่กำลังโมโห โอ้เธอพูดถูกนี่นะ ถ้าซ่อนในตู้เสื้อผ้าล่ะเป็นไง
Oh.
Oh, yes?
ใช่เป็นที่ซ่อนที่ดีมาก
What?
อีนิด เร็วเข้ารีบซ่อน เร็วๆ โอ้ทำยังไงดีนะทำไงดีฉันไม่รู้ว่าจะซ่อนตรงไหนอะ
Oh.
อาจจะสามารถใส่ชุดของครูสอนเคมีได้
Nice. Oh, no!
ตอนนี้ฉันปลอมตัวแล้ว อยู่ไหนกัน ฉันเห็นรอยเท้าของใครบางคน ดีนะที่ฉันมีแว่นขยาย มันจะช่วยให้เห็นรอยเท้าอย่างชัดเจน ทุกอย่างชัดเจน หลักฐานทำให้ฉันได้เจอกับอีนิด
Okay.
เธอถูกจับได้แล้ว ไหน ถอดเสื้อออกให้หมดและเอามาให้ครู ครูเคมีต้องการเสื้อผ้าของเขาอยู่นะ เป็นไง แล้ว อะไรนะ กลับไปที่ตู้ดีกว่า Wednesday ก๊อกก๊อก มีใครอยู่ไหมคะ ออกมาซะสาวน้อยไปยืนกับเพื่อนเลย เอาล่ะ ทีนี้ฉันจะจัดการพวกเธอ ลืมถอดรองเท้าค่ะฮะ วิ่ง ดูสิว่าฉันทำอะไรได้ โอ้ สาวๆตั้งใจดูทางนี้ อยากวาดต้นไม้กันไหมมันสวยมากเลยนะ
Yes!
มีคำถามหนึ่งต้องได้สกิทเทิลกินใช่ไหมงั้นก็วาดได้เลย วาดได้แล้วลงมือเลย โอ้รางวัลเจ๋งจัง ฉันอยากชนะมากๆมาเริ่มจากสีแดง
Yes!
และจากนั้นก็ตามด้วยสีส้ม แบบนี้แหละ ฉันคิดว่าออกมาเป็นต้นไม้ที่เหมือนมากๆสวยจังเลย ฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่สามารถใช้สีเหลืองได้
Yes!
แต่สีดำสิคนละเรื่องเลย ต้นไม้ของฉันจะมืดมนและเป็นเหมือนลางร้าย ที่จะไล่สัตว์ประหลาดออกไป
Oh my god.
โอ๊ยขนลุกอะ สาวๆหมดเวลาแล้วครูรอแพนเค้กอยู่นะ ตามที่ต้องการแพนเค้กของหนูพร้อมแล้ว นี่ค่ะชอบไหม
No.
โอ้ยน่ากลัวนะอีนิด ตอนนี้แหละค่ะตอนนี้รอสักครู่ นี่ค่ะสวยแน่นอน เก่งมากยินดีด้วยเธอชนะแล้ว เย้ขอบคุณนะดีใจจังขอรางวัลหน่อยค่ะ
Thank you very much.
ต้นไม้นี้ไม่เพียงแค่สวยเท่านั้น แต่มีลูกกวาดแสนอร่อยอีกด้วย ฉันชอบสกิทเทิลส์ หยุดไม่ได้แล้ว
Oh my.
ให้ตายเถอะ โอ้เวนส์เดย์ดูสิ ฉันเป็นไข้สกิทเทิลส์นะตลกจังมากินด้วยกันไหม ไม่ล่ะขอบใจ มันก็ได้ไม่อยากก็ไม่อยาก รางวัลของเราอยู่ไหนนะ สักครู่นะเดี๋ยวมันก็มา จริงเหรอคะจริงเหรอ สวัสดีครับมาแล้ว มาสายนะเอาของมาส่งหรือเปล่า เยี่ยมมากวางไว้เลย
Yes!
โอ้โหน้ำมันเวนส์เดย์ ฉันปลื้มที่เธอเต้นมากๆ
Oh, no!
เออเขาน่ารักจัง ไงหวัดดีฉันเองอินิด ขอบใจแล้วก็ลาก่อนไปได้แล้วเราอยู่ใน challenge สาวๆตั้งใจดูแบบทดสอบใหม่ของพวกเธอก็คือพิซซ่า และเวลากำลังเดิน เข้าใจแล้ว การวาดพิซซ่าเป็นเรื่องสนุก และฉันก็มีแผนที่ดีเพื่อชนะ challenge ครั้งนี้ด้วยและได้พิซซ่าจริงๆมา ต้องทำแป้งและวัตถุดิบแยกกัน และมันจะออกมาสมจริงมากๆทีนี้ฉันจะวาดมะเขือเทศ และก็เปปเปอโรนี พร้อมแล้วล่ะ กลับด้านได้ ฉันคิดว่าออกมาเจ๋งมาก ฉันทำเสร็จแล้ว
Nice.
โอ้เจ๋งเลยเวนสเดย์เธอเก่งมาก โอ้ส่วนฉันยังไม่ทำเลยอะ เอาล่ะ ต้องรีบแล้ว ฉันจะทำพิซซ่าเป็นรูปหัวใจ โอ้เยี่ยมเลย น่ารักจัง กลับด้าน โอ้เสร็จแล้ว กลิ่นหอมยั่วยวนใจ สาวๆอยู่ได้แล้ว หมดเวลาแล้วจ้ะ เวนสเดย์นั่นมันวิเศษมาก
Let's go!
อีนิดและของเธอล่ะ พิซซ่าเป็นรูปหัวใจเหรอ น่ารักมากๆเลย เธอชนะแน่นอน นี่มันไม่ยุติธรรม ขอบคุณนะคะ
Thanks.
พิซซ่าร้อนๆแสนอร่อยเป็นของฉันแล้ว กลิ่นหอมจังเลย เวนสเดย์ดูไม่พอใจอะ
Hey!
นี่ เพื่อนรักมากินด้วยกันสิ
Thank you very much.
ขอบคุณนะ ฉันยอมรับเธอคือเพื่อนแท้ เอาล่ะ แป๊บหนึ่งนะ ฉันพร้อมแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ย พิซซ่าอยู่ไหนอะ ก็เธอบอกให้ฉันกินไง ทำไมทำแบบนี้อะไม่เหลืออะไรเลย ไม่เวนสเดย์นั่นมันสีดำของฉันนะ ปล่อย ตั้งใจดูทางนี้มารู้จักกับ และนี่คือเทสตาแมวน้อยน่ารักที่ตามหาเจ้าของอยู่ ใครวาดได้ดีที่สุดก็รับไปเลย นี่คือกฎของเรา เวลาเริ่มแล้ว
Oh my god.
ฉันฝันมาตลอดที่จะเลี้ยงแมวนะ
Cool!
และนั่นคือแมวในอุดมคติของฉัน ฉันคิดว่าออกมาสวยงามมาก ความฝันของฉันใกล้เป็นจริงแล้ว สวยจังเลย กลับด้านได้ ฉันคืออัจฉริยะ แล้วเธอเป็นอะไรอีนิด สบายดีไหมเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่อะ ฝันร้ายชัดๆเลย เวนสเดย์ฉันกลัวนะ เอาล่ะ ฉันต้องรีบวาดแมวแล้ว ก่อนอื่น ต้องวาดโครงร่าง เยี่ยมมาก และจากนั้นก็ระบายสีได้ ยิ่งมีสีชมพูก็ยิ่งน่ารัก แบบนี้ออกมาน่ารักมากเลย แต่ฉันไม่ชอบของเธอนะ โอ้สาวๆหมดเวลาแล้วล่ะครูรอผลงานอยู่ นี่ค่ะ ดูสิ เก่งมากเวนส์เดย์ ไม่เลว และของอีนิดล่ะ ก็น่ารักเหมือนกัน แต่ผู้ชนะก็คือเวนส์เดย์ นี่จ้ะ โอ้เย่ในที่สุดฉันก็ได้แมวแล้ว อีนิดอยากเล่นกับแมวไหมล่ะ ให้เล่นเหรอ อ๋อ ก็ได้ ลองดู โอ๊ยแม่จ๋านิ้วฉันนะโอ๊ยเจ็บจังเลย น่าสงสารเนอะ สาวๆทุกคนพร้อมไหมและนี่คือ รางวัลใหม่ของพวกเธอต้องวาดกันแล้ว โอ้หมีน่ารักจังเลย เริ่มจับเวลาลงมือได้ เอาล่ะ ฉันจะไม่ใช้สีอื่นนะ นอกจากสีดำ แน่นอนเริ่มจากโครงร่าง วาดหมีตัวนี้ให้มีตาโตขึ้นแล้วก็ฟันที่แหลมคม ต้องอย่างนี้สิฉันเข้าใจ
Cool.
อีนิด ตื่นได้แล้วอะอะไรเหรอ โอ้จริงด้วยต้องเริ่มกันแล้ว ฉันอยากได้หมีตัวนั้นมากๆเอาล่ะ เริ่มจากโครงร่าง และจากนั้นก็ค่อยๆใส่สีลงไปหมีของฉันต้องน่ารักมากแน่นอน ฉันคิดว่าออกมาน่ารักสุดๆและก็เหมือนต้นฉบับด้วย เจ๋งเลย กลิ่นหอมมากหิวจัง อยากกินแพนเค้กอะ แต่ว่ากินไม่ได้ แล้วถ้าลองแป้งสักหน่อยล่ะ โอ้ใช่แล้วนี่ไงที่ฉันต้องการ มาลองกันเถอะ
Okay.
โอ๊ยไม่อร่อยเลยอะ ฉันไม่ชอบ ก็ได้ฉันคิดว่ากินสักหน่อยแค่คำเล็กๆอะคงไม่มีใครเห็นหรอก อร่อยจังเลย อีกนิดหน่อยก็แล้วกัน อดใจไม่ไหว สาวๆหมดเวลาแล้ว แม่จ๋าเวนส์เดย์จะทำให้ครูกลัวนะ
Okay.
นั่นแหละสิ่งที่หนูต้องการ อีนิดครูรอของเธออยู่นะ งานของหนูเหรอ เหลือแค่นี้ค่ะ ลูกตา ได้ยังไงเนี่ย ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นก็คือเวนส์เดย์
Ugh.
ขอบคุณ
No.
ตอนนี้เรามาเปลี่ยนหมีตัวนี้กันดีกว่าให้เป็นหมีสุดวิเศษของฉัน เวนส์เดย์คงไม่สังเกตถ้าฉันกินแพนเค้กของเธอ เยี่ยมมาก พร้อมแล้ว แล้วแพนเค้กหายไปไหนเนี่ยอีนิด อยากกินฉันนะ ทำได้ดีมากเจ้าหมีสุดยอดไปเลย